สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระ Snapshot เรากลับมาถ่ายรูปกันอีกแล้วนะครับผมและในครั้งนี้นะครับเราประเดิมด้วยการมาถ่ายรูปนะครับในงาน Forest Illumination คีรีมายาเขาใหญ่นี่เลยนะครับ วันนี้นะครับจะมีอะไรให้ถ่ายบ้างนะครับมีมุมสวยๆตรงไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาถ่ายรูปในงาน Forest Illumination นะครับที่คีรีมายานะครับเขาใหญ่นะครับ อยู่ในส่วนของ Secret Garden นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะรอแบบว่าให้ฟ้ามืดลงกว่านี้นะครับช่วงประมาณหกโมงนะครับแล้วก็เขาก็จะเริ่มเปิดไฟนะครับงานนี้นะครับจะมีจุดนะครับอยู่ทั้งหมดเจ็ดจุดเลยนะครับเราก็จะเดินเข้าไปถ่ายรูปนะครับหาจุดถ่ายรูปเนี่ยทั้งเจ็ดจุดนะครับงานนี้นะครับจะจัดตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมก็อยู่ในช่วงที่เขาใหญ่เนี่ยกำลังอากาศเย็นๆนะครับสบายๆเนี่ยเหมาะกับการมาเที่ยวเลยนะครับถ้าใครที่จะ plan ที่มาเที่ยวเขาใหญ่เนี่ยก็แวะมาถ่ายรูปที่งานนี้ได้นะครับจะมีมุมสวยๆนะครับแล้วก็อะไรที่แบบน่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปนะครับแล้วก็พาไปดูกันนะครับ งานนี้นะครับถ้าใครที่มาตั้งแต่ตอนเย็นๆนะครับก็สามารถมาถ่ายรูปนะครับกับทุ่งดอกไม้แบบนี้สวยๆได้เลยนะครับ ยังไงก็แนะนำว่าให้มาตั้งแต่ช่วงเย็นๆเลยจะดีมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอไฟเปิดนะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าในงานอีกทีหนึ่งนะครับ เปิดงานมานะครับเข้ามาในแบบกระโจมตรงนี้นะครับก็มีมุมแรกนะครับที่แบบให้ถ่ายรูปเนี่ยสวยมากๆเลยแล้วก็ต้องถ่ายช่วงเย็นๆนะครับมันจะได้แบบว่าแบบยังมีแสงสว่างอยู่นะครับก็เป็นมุมที่แบบว่าอยู่ริม สระน้ำตรงนี้นะครับถ่ายรูปสวยเลยครับแต่งตัวมาถ่ายรูปได้เลยนะครับ มุมนี้มุมแรกก็สวยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในป่านะครับและในป่านี้นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่คีรีมายาเนี่ยเปิดให้เข้านะครับเป็นการแบบว่าจัดไฟเป็นครั้งแรกของที่นี่ด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูทั้งเจ็ดจุดเลยนะครับว่ามีอะไรให้ถ่ายรูปกันบ้างนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราต้องแบบผ่านจุดคัดกรองก่อนนะครับว่าต้องแบบว่าสแกนให้เรียบร้อยก่อนนะครับจุดแรกนะครับก็จะเป็นจุดที่แบบเป็นซุ้มประตู Forest of Illumination โอ้จุดนี้ก็สวยนะครับถ่ายรูปได้เลยนะครับ ในงานนี้นะครับ ค่าเข้าเนี่ยสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าถูกมากๆเลยนะครับค่าผับมาเป็นครอบครัวเนี่ยสามร้อยบาทเนี่ยคิดว่ามากันได้ทั้งครอบครัวเลยฉะนั้นเนี่ยงานเนี่ยคุณเข้ามาในคีรีมายาแล้วก็มาเที่ยวงานแบบนี้นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นเองสามร้อยบาทจะเจออะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บริเวณภายในงานนะครับเขาก็จะมีแบบเสียง แบบอะไรแบบเป็นไว้ให้นะครับแล้วก็พื้นเนี่ยเป็นพื้นที่แบบปูนเลยนะเป็นแบบขั้นปูนเนี่ย สบายๆเลยไม่เปียกด้วย นี่เป็นจุด photo point จุดแรกนะครับไว้แบบถ่ายรูปนะครับ ก็มาถ่ายรูปถ้าใครไม่มีกล้องเนี่ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็ใช้มือถือถ่ายได้นะครับ เขาบอกว่าห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะครับ เข้ามาในป่าก็เดินตามเดินตามเส้นทาง ตรงนี้จะเป็นจุดที่สองนะครับก็แบบว่า เป็นสะพานนี่ ตอนนี้เป็นจุดที่สองที่อยู่บริเวณสะพานนะครับแล้วก็ เขาปล่อยสโมกมานี่สวยงามมากเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดที่สามนะครับเป็นจุด Long Lost of Tail นะครับก็แบบเป็นเหมือนเป็นเต็นท์แล้วก็มีเงาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สวยดีเหมือนกันนะครับเหมือนมีคนมาพักในป่าเดี๋ยวเราไปจุดที่สี่ต่อกันดีกว่านะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ห้านะครับก็เป็นคล้ายๆเหมือนแบบมีหิ่งห้อยเลยนะครับ แบบบนต้นไม้มันก็จะแบบวับวับแวบแวบเต็มไปหมดเลยนะครับมาถ่ายรูปนี่ก็สวยนะ จุดนี้เป็นเทรคที่ห้านะครับ Spirit of Woodland นะครับก็จะเป็นคล้ายๆ มีเลเซอร์นะครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปได้นี่มีเห็นนางแบบเขามาถ่ายรูปสวยๆด้วยนะครับใครมีพงมี prop เนี่ยเตรียมมาได้เลยนะครับถ่ายรูปได้เลย โอ้แต่มุมนี้แบบว่าถ่ายรูปสวยเลยนะครับก็แบบว่าจัดแสงจัดไฟดีๆนะครับ ตอนนี้มาถึงที่ Track Flash of Memory นะครับเขาจะไปดูว่ามีอะไรให้ถ่ายรูปบ้างนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่แบบถ่ายรูปสวยๆเลยเนี่ยก็คือแบบเป็นจุดทางไฟเนี่ยครับที่แบบว่า ทอดยาวไปแบบนี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าเป็นช่างภาพนะเอาขาตั้งกล้องมาตั้งนะก็สามารถแบบถ่ายแบบไฟเส้นๆสวยๆได้เลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจมาถ่ายงานนี้นะครับแล้วก็มีนางแบบหรือมีคุณแฟนมาด้วยนะครับก็ถ้าอยากจะถ่ายให้แบบสวยๆนะครับแนะนำนะครับน่าจะต้องมี prop ที่เป็นแสงไฟมาด้วยบางทีอาจจะเป็นโคมไฟที่เป็นพระจันทร์หรือว่าเป็นดวงดาวนะครับหรือรวมถึงแบบเอาโคมไฟมาเป็น prop ให้มันมีแสงเข้ามา fill ที่หน้านะครับนางแบบจะได้ถ่ายสวยแล้วก็มี prop ที่เป็นไฟข้างหลังเนี่ยสวยๆด้วยถ้าเกิดถ้าเราไม่นำมาเนี่ยบางทีเนี่ยการที่จะถ่ายแบบให้ติดด้วยสวยเนี่ยอาจจะหน้านางแบบอาจจะไม่ได้เห็นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ detail เนี่ยเอามาด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากใช้แฟลชซึ่งผมแนะนำว่าไม่ใช้แฟลชจะดีกว่านะครับภาพจะได้ดูเป็นแบบธรรมชาติหรือใครจะนำขาตั้งกล้องมาด้วยก็ได้นะครับขอให้ถ่ายรูปให้สนุกนะครับ ตอนนี้นะครับจุดสุดท้ายของงานเนี่ยเขาก็จะมีการแบบบินโดรนโชว์นะครับ เอาเดินมาครบทุกจุดแล้วนะครับเราก็จะมาเจอโดรนเนี่ยครับเขามาแบบแสดงให้ชมนะครับ คือสวยมากนะครับ ก็มาดูแบบเพลินๆถ่ายรูปนะครับก่อนที่จะแบบ จบงานนะครับก็จะใช้ระยะเวลาการเดินนะครับจากในป่าเริ่มต้นเนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับแล้วก็จะมาจบที่จุดที่สุดท้ายนะครับเป็นการบินโดรนซึ่งเขาจะมีโปรแกรมในการบินโดรนนะครับแต่ละวันเนี่ยนะครับก็ต่างกันนะครับวันละสองรอบถึงสามรอบนะครับก็ดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ท้ายนี้นะครับถ้าใครที่อยากจะมางาน Forest Illumination นะครับที่คีรีมายาเขาใหญ่นะครับก็ทักไปที่ Facebook ของเขาแล้วครับเราไปจองตั๋วอะไรได้เลยบัตรแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็แวะมาเที่ยวเขาใหญ่นะครับพักที่พักต่างๆนะครับหรือจะมาพักที่คีรีมายาก็ได้แล้วก็แวะมาเที่ยวงานนี้นะครับพาครอบครัวพาคุณแฟนมาถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะครับก็หวังว่าในการมาถ่ายรูปคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์เป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลที่จะมางานนี้อยู่นะครับช่วยเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับสาระ Snapshot ครั้งหน้าเราจะพาไปถ่ายรูปที่ไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ